วันว่างๆ ตอนเย็น จะพาไปทำไก่นึ่งตะไคร้ มาดูว่าทำกันยังไง ไปดูวิธีการทำ ไป ตั้งน้ำก่อน นี่ตั้งไว้นึ่งนะ อย่างแรกใส่กระเทียมไปก่อน นี่ตะไคร้ วัตถุดิบสำคัญ เราจะหั่นเป็นแว่นๆนะ เพื่อสะดวกกับการตำ
ทำเมนูอะไรนะ
ไก่นึ่งตะไคร้ นี่มีแค่นี้ ตำเลย ตำให้พอละเอียด นี่ ได้ประมาณนี้ นี่นะ แล้วก็เราก็มาปรุงกันเลย ว่าใส่อะไรบ้าง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็น้ำตาล เกลือนิดนึง ผงปรุงรสหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำมันหอย มันหอยใส่ไปเยอะๆหน่อยนะ 3 ช้อน อ่ะ แล้วก็คน อุ้ย เกือบลืมเลย ใส่ซอสฝาเขียวไปด้วย ขั้นตอนนี้เราก็ ชิมหน่อย นี่ก็คือตะไคร้ เดี๋ยวเราจะเอาไปหมักกับไก่ แล้วก็เอาไปนึ่ง ไปเดี๋ยวไปดูตอนหมักกัน ไปครับ อันนี้คือไก่ที่เราจะนึ่ง ใส่เครื่องไปเลย
หมักไว้กี่นาทีอะ
ก็10 นาทีแต่ถ้านอนนี่ขอใช้มือนะ ล้างมือแล้ว มันต้องขยำให้เข้าเนื้อ ตะไคร้มันเข้าไปทุกอนูเลยนะ หมักไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปนึ่งกัน น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวใส่ไก่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ปิดฝา รอครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวรอครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาเจอกัน ตอนเสร็จ เดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็ถ่าย ให้ดูไปเรื่อยๆ อัปเดตว่าไก่มันสุกหรือยัง ไปเดี๋ยวไปเจอกันครับ มาดูครับทุกคน นี่ กลิ่นหอมหอม ปิดก่อนใช่ไหมสุก มาดูบรรยากาศวันนี้ โอ้โหบรรยากาศดีมาก อันนี้ช่วงเย็นๆนะ
ว้าว มาดูดิ
อ่ะเดี๋ยวกัน โอ้สุกแล้วสุกแล้ว มา เดี๋ยวเรามาเอาขึ้นดีกว่า ใช้ช้อนนี้ โอ้ จะได้ไหมเนี่ย
แดดยามเย็นนี่มัน
มา
เย้
ออกได้แล้ว มาทุกคน อันนี้ก็เป็นเมนูไก่ตะไคร้ เนี่ย หอมๆ ไป เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันดีกว่า ไป มาครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไก่ตะไคร้ของเรา มา เดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่า นี่ เอาน่องเลย อันนี้เป็นน้ำจากที่นึ่ง อ่ะ มีน้ำ คน ตะไคร้ อร่อย เดี๋ยวไปก่อนนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ รู้ป่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน ไปแล้วครับ